สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ และนี่ก็คือเล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับ เล่าเรื่องลี้ลับในวันนี้จะมาเล่าเรื่องราวของวีรชนที่ท่านผู้ชมอาจไม่เคยรู้ บุคคลท่านนี้นะครับเป็นทหารเอกของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้มีคุณูปการและมีพระมหากรุณาธิคุณต่อคนไทย
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน .com หรือเข้าไปที่ Line @บางอ้อหรือ QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นสำหรับคนไทยก็เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าพระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประเทศของเราเป็นอย่างมากวันนี้ผมจะนำเรื่องราวของทหารเอกคู่ใจของพระองค์ท่านมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวนี้ผมนำมาจากหนังสือวีรชนพื้นถิ่นไทยนะครับหนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณโสมชยา ธนังกุลนะครับผมจะเรียกพี่สาวคนนี้ว่าพี่โสมนะครับท่านเป็นคนที่มีความสนใจแล้วก็ศึกษาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับวีรชนพื้นถิ่นไทยเรียกว่าเธอต้องการจะเผยแพร่เรื่องราวของวีรชนของท้องถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับที่หลายคนอาจไม่เคยรู้จักวีรกรรมของบุคคลเหล่านั้นท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากครับเดินทางไปค้นคว้าหาข้อมูลด้วยตัวเองลงพื้นที่เพื่อพบเจอแล้วก็พูดคุยค้นคว้าจากหนังสือตำราพงศาวดารเก่าๆแล้วก็นำมารวบรวมนะครับเป็นหนังสือวีรชนพื้นถิ่นไทยเล่มที่1และเล่มที่2โดยหนังสือ2เล่มที่ว่านี้นะครับก็ได้รับทุนจากมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับซึ่งเป็นหนังสือ2เล่มที่มีคุณค่าเป็นอย่างมากถ้าหากว่า FC นะครับต้องการที่จะหาซื้อมาอ่านก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือจุฬานะครับและแน่นอนว่าเรื่องราวที่ผมจะกล่าวถึงนี้นะครับเรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและทหารเอกคู่ใจนั้นในช่วงนี้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์งานนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีได้กำลังจะจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับแต่ในปี 2567 นี้ก็จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 กุมภาพันธ์เป็นเวลา 10 วัน 10 คืนนะครับบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชตำบลดอนเจดีย์อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับจะมีงานที่น่าสนใจมากมายรวมทั้งการแสดงแสงสีเสียงย้อนรอยประวัติศาสตร์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยหากว่าท่านผู้ชมไม่สะดวกไปในปีนี้ก็สามารถไปในปีต่อๆไปได้เอาละครับมาถึงเรื่องราวของทหารเอกของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่หนุ่มคงกระพัน official อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้จักบุคคลท่านนี้นะครับบุคคลท่านนี้มีชื่อว่าพระราชมนูครับ เรื่องราวชีวิตของพระราชมนูนั้นเรียกได้ว่าอุทิศให้แก่กรุงศรีอยุธยาและสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอย่างแท้จริงนะครับพระนามของพระราชมนูปรากฏอยู่ในการทำสงครามระหว่างไทยรบพม่าและกัมพูชาครับแม้พงศาวดารจะมีบันทึกนามของแม่ทัพทุกๆท่านในการรบทุกครั้งแต่เยาวชนรุ่นหลังยังคงจดจำพระราชมนูในฐานะทหารเอกผู้จงรักภักดีต่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตราบจนสิ้นลมหายใจนะครับหากท่านผู้ชมอยากจะไปกราบไหว้อนุสาวรีย์ของพระราชมนูนะครับก็อยู่ที่บริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลตลาดใหม่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับในเรื่องราวของตำแหน่งของพระราชมนูนั้นคุณธนิตอยู่โพซึ่งท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมศิลปากรได้เขียนไว้ในหนังสือเครื่องดนตรีไทยนะครับซึ่งแท้จริงแล้วหนังสือเล่มนี้ก็อาจจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับเครื่องดนตรีแต่มีชื่อของพระราชมนูอยู่ในนั้นโดยในหนังสือเล่มนั้นอธิบายว่าปรากฏในกฎหมายศักดินาเจ้ากรมกลองชนะบรรดาศักดิ์เป็นหลวงราชมนูนา 1,000 บางทีแต่เดิมกลองชนิดนี้จะได้เคยนำไปใช้ในกระบวนทัพหรือใช้ในกิจการเพื่อเตรียมพร้อมไว้สำหรับการสงครามเช่นใช้ตีเป็นจังหวะสำหรับฝึกหัดเพลงอาวุธตัวเจ้ากรมกลองชนะอาจจะมีหน้าที่เป็นผู้ควบคุมดูแลฝึกหัดซึ่งคงจะต้องเป็นคนที่มีฝีมือเช่นปรากฏในพงศาวดารว่าในรัชกาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีทหารเอกฝีมือยอดเยี่ยมผู้หนึ่งที่ชื่อว่าพระราชมนูซึ่งท่านคงจะเป็นเจ้ากรมกลองชนะในหนังสือเล่มนั้นเขียนไว้อย่างนี้นะครับซึ่งเราก็จะได้พบว่าบรรดาศักดิ์ของพระราชมนูนั้นก็คือหลวงราชมนูมีนา 1,000 นะครับ ซึ่งท่านก็คงต้องเป็นคนที่มีฝีมือในการตีกลองแล้วก็เป็นผู้ที่ควบคุมดูแลฝึกหัดทหารต่างๆที่จะต้องตีกลองนี้นะครับซึ่งในยุคนั้นก็คงมีหน่วยงานที่ดูแลกลองชนิดนี้จึงเรียกว่าเจ้ากรมกลองชนะนะครับส่วนในเรื่องราวประวัติการรบของพระราชมนูในพงศาวดารสงครามไทยรบพม่า ก็มีเรื่องราวเมื่อคราวรบพระยาพสิมที่เมืองสุพรรณนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติส่วนนี้ให้ท่านผู้ฟังฟังนะครับ เมื่อปีพุทธศักราช 2127 หลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรทรงประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นกับพม่า ต่อมาอีก 7 เดือนนะครับ กองทัพหงสาวดีก็ยกเข้ามาตีเมืองไทย โดยจัดกระบวนทัพยกเข้ามาสองทางพร้อมๆกัน เพื่อให้ไทยละล้าละลังในการต่อสู้ การจัดทัพพม่าในครานั้นให้พระยาพสิมผู้เป็นพระเจ้าอาของพระเจ้าหงสาวดี หรือพระเจ้านันทบุเรงนะครับ คุมกองทัพจำนวนพล 30,000 ยกเข้ามาทางด่านเจดีย์3องค์ และพม่าได้ให้พระเจ้าเชียงใหม่ หรือมังนรธาช่อราช ผู้เป็นอนุชายกกองทัพบกและกองทัพเรือจากเชียงใหม่จำนวนพล 100,000 ลงมาทางข้างเหนืออีกทางหนึ่ง เพื่อให้มาสมทบกัน ตีกรุงศรีอยุธยาให้จงได้ ในสมัยนั้นเชียงใหม่เป็นประเทศราชของพม่า ผู้ครองนครเชียงใหม่หรือพระเจ้าเชียงใหม่นั้น ก็ล้วนแต่เป็นเชื้อสายกษัตริย์พม่าทั้งสิ้น มาฝ่ายกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรเมื่อทราบข่าวก็ทรงเตรียมคอยท่าข้าศึกไว้แล้ว โดยให้กองทัพสอดแนมออกไปคอยสืบสวนทุกทางที่ข้าศึกจะยกมา ครั้นเมื่อทรงทราบว่าข้าศึกจะยกมาสองทาง จึงได้จัดพลอาสา หัวเมืองฝ่ายเหนือ เป็นทัพบกทัพหนึ่ง มีจำนวนพล 10,000 โดยจำนวนพล 10,000 นี้ให้พระยาสุโขทัยเป็นนายทัพ แล้วจัดพลอาสาในกรุงศรีอยุธยาเป็นทัพเรืออีกทัพหนึ่ง โดยให้พระยาจักรีเป็นนายทัพ และสั่งให้ขนย้ายทำลายเสบียงอาหารตามเส้นทางที่ข้าศึกจะยกมาทั้งสองทาง และกวาดต้อนคนเข้าพระนครเตรียมรับมือกับข้าศึก ปรากฏว่าในเดือนอ้าย กองทัพพระยาพสิมยกเข้ามาทางเมืองกาญจนบุรีเพียงทัพเดียว ด้วยการต้านทานจากฝ่ายไทยทำให้พระยาพสิมต้องถอยทัพกลับไป หลังจากนั้น 15 วันกองทัพของพระเจ้าเชียงใหม่ก็ยกลงมาถึงเมืองชัยนาทโดยไม่ทราบว่ากองทัพพระยาพสิมหนีไปแล้ว เมื่อกองทัพของพระเจ้าเชียงใหม่ ยกทัพหน้าจำนวนพล 15,000 ลงมาตั้งที่ปากน้ำบางพุทราซึ่งปัจจุบันอยู่ในตำบลบางพุทราอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี เมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงทราบว่ากองทัพพระเจ้าเชียงใหม่ยกลงมาก็เสด็จยกกองทัพหลวงไปกับสมเด็จพระเอกาทศรสตั้งทัพหลวงที่บ้านชวัยแขวงเมืองวิเศษชัยชาญปัจจุบันอยู่ในตำบลชวัยอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองและในการรบในครั้งนี้พระราชมนูเป็นนายทัพส่วนผู้คุมกองทัพหน้าคือขุนรามเดชะเป็นยกระบัดซึ่งหมายความว่าเป็นข้าราชการสังกัดกระทรวงวังมีหน้าที่ออกไปประจำตามหัวเมืองจำนวนพลเป็นทหารม้า 200 พลราบ 3,000 ยกขึ้นไปตีกองทัพหน้าของข้าศึกที่ปากน้ำบางพุทราพระราชมนูกับขุนรามเดชะเมื่อยกทัพขึ้นไปถึงเห็นว่าจำนวนพลในกองทัพของตนน้อยกว่าข้าศึกมากนักจึงคิดเป็นกลอุบายซุ่มกองทัพไว้ในป่าแล้วก็ปรับแต่งการรบเป็นแบบกองโจรคอยซุ่มโจมตีฆ่าฟันข้าศึกที่เที่ยวลาดตระเวนหาเสบียงอาหารแล้วก็คอยแย่งช้างม้าพาหนะของข้าศึกเพื่อตัดแขนตัดขาทีละเล็กทีละน้อยถ้าเห็นว่าข้าศึกออกมามากก็ขอให้เลี่ยงหลบไปเสียด้วยความชำนาญพื้นที่ที่มีมากกว่าข้าศึกนั่นเองครั้นพอเห็นข้าศึกเผลอก็ยกเข้าปล้นทัพเพื่อให้ข้าศึกมิให้อยู่เป็นปกติได้ฝั่งกองทัพพระเจ้าเชียงใหม่เมื่อเกิดเหตุดังนี้จึงต้องถอยทัพกลับไปชัยนาทเมื่อพระเจ้าเชียงใหม่ได้ข่าวว่ากองทัพพระยาพสิมซึ่งยกมาทางด่านเจดีย์3องค์เสียทีฝ่ายไทยถอยหนีกลับพม่าไปแล้วพระเจ้าเชียงใหม่เห็นว่าหากจะทำการต่อไปคงไม่สำเร็จแน่จึงถอยทัพกลับตามไปและนี่ก็คือเรื่องราวของพระราชมนูในพงศาวดารสงครามไทยรบพม่านะครับเป็นคราของวีรกรรมที่รบกันที่เมืองสุพรรณนะครับจะเห็นว่าวีรกรรมของพระองค์ท่านถึงแม้ว่าจะมีกองกำลังน้อยกว่าข้าศึกแต่ก็ใช้แผนการที่แยบยลรบในแบบกองโจรแล้วก็ทำให้ทัพใหญ่ของพระเจ้าเชียงใหม่ถอยร่นกลับตามพระยาพระสิมไปก็เป็นอีกครั้งที่ทำให้บ้านเมืองของเรารอดพ้นปลอดภัยจากภัยศึกสงครามมาถึงอีกหนึ่งวีรกรรมครับนั่นคือวีรกรรมคราที่รบกับพระเจ้าเชียงใหม่ที่บ้านสะเกตเรามาฟังวีรกรรมของท่านกันต่อครับเมื่อปีพุทธศักราช 2128 หลังจากกองทัพพม่าต้องถอยทัพกลับไปพระเจ้าหงสาวดีหรือพระเจ้านันทบุเรงทรงขัดเคืองพระอนุชาหรือพระเจ้าเชียงใหม่ที่ยกกองทัพจากเมืองเชียงใหม่ลงมาล่าช้าทำให้กองทัพของพระยาพสิมเสียทีไทยต้องหนีกลับไปพม่าในครานั้นทำให้ไม่สามารถเข้าโจมตีกรุงศรีอยุธยาได้พระเจ้าหงสาวดีจึงรับสั่งให้พระยาอภัยคามินีกับซักแซกยอทางและสมิงโยคราชซึ่งเป็นข้าหลวงเข้ามากำกับกองทัพพระเจ้าเชียงใหม่ซึ่งถอยทัพกลับมาถึงเมืองกำแพงเพชรแล้วสั่งว่าให้ยกทัพกลับไปแก้ตัวใหม่ยังมิให้กลับพม่าโดยเด็ดขาดพระเจ้าเชียงใหม่กลัวพระเชษฐาและกลัวความผิดกลัวจะถูกลงโทษจึงยกทัพลงมาตั้งอยู่ที่เมืองนครสวรรค์พระเจ้าหงสาวดีทรงดำริว่าการจะเอาชนะอยุธยาได้จำเป็นต้องยกกองทัพใหญ่มาตีกรุงศรีอยุธยาจึงจะสำเร็จเหมือนในสมัยของพระเจ้าบุเรงนองจึงรับสั่งให้พระมหาอุปราชากองทัพจำนวนพล 50,000 เข้ามาตั้งอยู่ที่เมืองกำแพงเพชรเดือน 5 ปีระกาพุทธศักราช 128 และให้ไพร่พลทำนาอยู่ในท้องที่หัวเมืองเหนือเพื่อเตรียมเสบียงอาหารไว้สำหรับกองทัพใหญ่ซึ่งพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงจะเสด็จยกมาด้วยพระองค์เองในฤดูแล้งปลายปีนั้นพระเจ้าเชียงใหม่ได้รับมอบหมายให้ลงมาขัดตาทัพโดยการยกทัพไปตั้งชั่วคราวเป็นการป้องกันมิให้ข้าศึกรุกล้ำเข้ามาในบริเวณหัวเมืองใกล้เคียงกับเมืองหลวงนั่นก็คือกรุงศรีอยุธยาเพื่อรบกวนมิให้คนไทยทำไร่ไถนาได้ในปีนั้นป้องกันมิให้มีเสบียงอาหารเก็บไว้ใช้รบกับชาวพม่าเมื่อเวลามาล้อมพระนคร จะได้อดอยากและหิวโหยโดยเร็ว นี่เป็นแผนของกองทัพพม่าในครานั้นพระเจ้าเชียงใหม่หลังจากนั้นจึงได้ยกทัพบกทัพเรือจำนวนพล100,000ลงมาจากเมืองนครสวรรค์ มาจนถึงบ้านสะเกตแขวงเมืองวิเศษชัยชาญซึ่งปัจจุบันอยู่ในจังหวัดอ่างทองแล้วก็จัดพลกองอาสาเที่ยวไล่ขับจับกุมราษฎรไทยมิให้ทำไร่ทำนาได้ก่อกวนด้วยวิธีต่างๆนานาเจ้าเมืองพะเยาคุมกองทหารม้าลงมาเผาบ้านเรือนราษฎรจนถึงสะพานเผาข้าวในเขตกรุงศรีอยุธยาเมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงทราบข่าวก็รีบเสด็จคุมกองทหารออกไปกับพระอนุชาคือสมเด็จพระเอกาทศรสเข้ารบพุ่งข้าศึกเรียกได้ว่าถึงขั้นตะลุมบอนกันเลยทีเดียวจนในที่สุดเจ้าเมืองพะเยาก็เสียชีวิตในที่รบไพร่พลพม่าที่เหลือก็พากันแตกหนีกระเจิงไปสมเด็จพระนเรศวรเสด็จไปทูลปรึกษาการหาทางรับศึกพม่ากับพระราชบิดานั่นคือสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเพื่อจัดทัพไปตีกองทัพพระเจ้าเชียงใหม่ในบ้านสะเกตให้แตกพ่ายกลับไปให้จงได้ขณะรวบรวมไพร่พลจัดกองทัพอยู่นั้นสมเด็จพระนเรศวรทรงทราบสดับมาว่ากองอาสาเมืองเชียงใหม่ยกมากวาดต้อนผู้คนจนถึงบ้านป่าโมกซึ่งปัจจุบันอยู่ในอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองแล้วพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเอกาทศรสจึงรีบเสด็จไปด้วยกระบวนเรือเร็วอย่างเร่งด่วนเมื่อไปถึงตำบลป่าโมกน้อยก็พบกองทัพของสเรนันทสูซึ่งพระเจ้าเชียงใหม่สั่งให้ควบคุมพล 5,000 ยกลงมารังแกราษฎรทางเมืองวิเศษชัยชาญจึงรับสั่งให้เทียบเรือเข้าข้างฝั่งแล้วยกพลเข้าโจมตีข้าศึกจนแตกพ่ายไปและได้ปะทะกับพระยาเชียงแสนซึ่งเป็นทัพหน้าของพระเจ้าเชียงใหม่ด้วยสมเด็จพระนเรศวรกับสมเด็จพระเอกาทศรสทรงพระแสงปืนนกสับยิงข้าศึกจากเรือพระที่นั่งใช้เวลารบกันอยู่นานรบกันจนกองทัพบกจากกรุงศรีอยุธยายกกำลังลงมาช่วยรบทำให้กองทัพของพระยาเชียงแสนเสียหายและแตกพ่ายไปสมเด็จพระนเรศวรจึงทรงให้ตั้งกองทัพอยู่ที่ตำบลป่าโมกฝ่ายพระเจ้าเชียงใหม่ทรงดำริว่าสมเด็จพระนเรศวรจะทรงยกทัพติดตามไปจึงปรึกษาแม่ทัพนายกองทั้งปวงเห็นว่าควรจะยกกำลังเป็นกองทัพใหญ่ชิงเข้าตีกองทัพอโยธยาเสียก่อนอย่าให้อยุธยาเป็นฝ่ายรุกขึ้นไป ทำให้เสียเปรียบในเชิงสงครามเมื่อคิดได้ดังนั้นพระเจ้าเชียงใหม่จึงสั่งให้พระยาเชียงแสนกับสเรนันทสูทำการแก้ตัวอีกครั้งโดยเป็นทัพหน้าคุมพล 15,000 ส่วนกองทัพหลวงของพระเจ้าเชียงใหม่มีจำนวนไพร่พล 60,000 คนขณะที่พระเจ้าเชียงใหม่เตรียมจะยกทัพลงมานั้นกองทัพของสมเด็จพระนเรศวรประชุมกันอยู่ที่บ้านป่าโมกทรงดำริว่าพระเจ้าเชียงใหม่น่าจะวางแผนกลอุบายทำการศึกการใดอย่างหนึ่งอย่างแน่นอนสมเด็จพระนเรศวรดูเหมือนจะรู้ทันจึงรับสั่งให้พระราชมนูคุมกองทัพจำนวนพล 10,000 คนยกไปลาดตระเวนเพื่อประเมินกำลังข้าศึกส่วนพระองค์กับสมเด็จพระเอกาทศรสจะยกทัพหลวงนำกำลังพล 30,000 คนตามขึ้นไปเมื่อกองทัพของพระราชมนูยกขึ้นไปถึงบางแก้วซึ่งปัจจุบันน่าจะเป็นตำบลบางแก้วอำเภอเมืองอ่างทองเมื่อพระราชมนูไปถึงที่นั่นก็ปะทะกับทัพหน้าของพระเจ้าเชียงใหม่ที่ยกลงมาทั้งคู่จึงรบพุ่งกันอย่างดุเดือดขณะนั้นสมเด็จพระนเรศวรเสด็จขึ้นไปถึงบ้านแหซึ่งปัจจุบันน่าจะเป็นเมืองอยู่ในอำเภอเมืองอ่างทองเมื่อพระองค์ได้ยินเสียงปืนใหญ่น้อยจากการปะทะดังขึ้นทุกทีจึงทรงทราบว่าพระราชมนูขึ้นไปพบกับกองทัพของพระเจ้าเชียงใหม่ที่วางแผนจะลงมาตีอยุธยาอย่างแน่นอนจึงทรงดำริเป็นกลอุบายกระบวนรบให้หยุดกองทัพหลวงมิให้ตามขึ้นไปช่วยพระราชมนูแล้วทรงแปรกระบวนทัพหลวงไปซุ่มอยู่ที่ป่าจิกป่ากระทุ่มข้างฝั่งตะวันตกแล้วดำรัสให้ข้าหลวงขึ้นไปสั่งพระราชมนูให้ล่าถอยลงมาฝ่ายพระราชมนูเห็นว่ากองทัพของตนมีไพร่พลไล่เลี่ยกับกองทัพหน้าของข้าศึกพอจะต่อสู้รอกองทัพหลวงขึ้นไปช่วยคงได้ไม่น่าจะต้องถอยลงมาจึงมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันกับสมเด็จพระนเรศวรฝั่งสมเด็จพระนเรศวรเมื่อทราบดังนั้นก็ดำรัสให้จมื่นทิพย์รักษาขึ้นไปเร่งพระราชมนูอีกครั้งเพื่อเร่งให้ถอยลงมาอีกฝั่งพระราชมนูก็สั่งจมื่นทิพย์รักษาให้มากราบทูลพระนเรศวรว่าในขณะนั้นกำลังรบพุ่งกับข้าศึกติดพันกันอยู่ถ้าจะถอยก็เกรงว่าจะเลยแตกพ่ายพอดีและเกรงว่าจะเอาทัพข้าศึกไว้ไม่อยู่และในครั้งนี้สมเด็จพระนเรศวรเมื่อได้ยินดังนั้นก็ทรงพิโรธและดำรัสให้จมื่นทิพย์รักษาคุมทหารมาเร็วกลับไปสั่งพระราชมนูให้ถอยอีกครั้งถ้าไม่ยอมถอยก็ให้ตัดเอาศีรษะพระราชมนูกลับมาถวายพระองค์เลยทันที และเมื่อจมื่นทิพย์รักษาแจ้งพระราชมนูดังนั้นพระราชมนูเมื่อได้ยินแจ้งกระแสรับสั่งดังนั้นก็ตกใจจึงโบกธงสัญญาณซึ่งเป็นธงที่สั่งให้ถอยทัพทำให้นายทัพนายกองทั้งหมดเห็นธงสัญญาณต่างก็พากันล่าถอยลงมาตามคำสั่งขณะนั้นพอกองทัพพระเจ้าเชียงใหม่ยกหนุนลงมาถึงคงจะเห็นว่ากองทัพไทยแตกพ่ายถอยลงมาก็ดีใจ พากันโห่ร้องยกใหญ่เมื่อเห็นเราเอาแต่หนีก็เลยรุกไล่ไม่เป็นกระบวนศึกไล่ลงมาเรื่อยๆในใจก็คึกขนองดีใจว่ากองทัพอโยธยาคงจะแตกพ่ายหนีเราไปแล้วจนมาถึงบริเวณซึ่งสมเด็จพระนเรศวรซุ่มกองทัพหลวงรออยู่เมื่อพระองค์เห็นข้าศึกเสียกระบวนเข้าทางกับอุบายสมประสงค์ที่คิดเอาไว้พระองค์ก็ให้ยิงปืนโบกธงสัญญาณยกกองทัพหลวงเข้าตีกลางกองทัพของข้าศึกทันทีฝ่ายพระราชมนูเห็นกองทัพหลวงเข้าตีโอบดังนั้นก็จึงโบกธงสัญญาณให้กองทัพของตนกลับตีขนาบเข้าไปอีกด้านทำให้กองทัพของทั้งสองรบพุ่งกันอย่างดุเดือดจนถึงขั้นตะลุมบอนหลังจากสู้รบกันอย่างดุเดือดได้ระยะหนึ่งกองทัพเชียงใหม่เริ่มเสียทีแตกพ่ายไปทั้งทัพหน้าทัพหลวงสมเด็จพระนเรศวรเห็นโอกาสที่จะมิให้ข้าศึกตั้งตัวได้จึงเสด็จยกทัพหลวงติดตามไล่ข้าศึกไปจนถึงบ้านสะเกตแล้วก็เข้าตีค่ายทหารของพระเจ้าเชียงใหม่ในตอนเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นกองทัพอยุธยาเข้ายึดค่ายพระเจ้าเชียงใหม่ยึดช้างม้าศาสตราวุธยุทธภัณฑ์และเสบียงอาหารได้เป็นจำนวนมากจับเป็นพระยาเชียงแสนไว้ส่วนพระยามรที่มากำกับทัพคือสมิงโยคราชกับสเรนันทสูก็ต้องเสียชีวิตตายในที่รบนั่นเองส่วนพระเจ้าเชียงใหม่เสด็จหนีไปได้ในตอนกลางคืนและนั่นก็คือวีรกรรมความกล้าหาญของพระราชมนูและสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับรวมไปถึงสมเด็จพระเอกาทศรสที่ได้ทำการรบอย่างแยบยลโดยใช้สติปัญญาและความกล้าหาญในการเอาชนะข้าศึกและปกป้องอริราชศัตรูที่จะเข้ามารุกรานบ้านเมืองของเรานะครับส่วนวีรกรรมในการทำสงครามกับกัมพูชาก็มีนะครับและเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2136 และนี่ก็คืออีกหนึ่งวีรกรรมของพระราชมนูทหารเอกของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาพระบิดาของสมเด็จพระนเรศวรซึ่งตรงกับสมัยของกษัตริย์ของกัมพูชานั่นก็คือสมเด็จพระบรมราชาที่3หรือที่พงศาวดารไทยจะเรียกพระองค์ว่าพระยาละแวกเช่นเดียวกับสมเด็จพระบรมราชาที่4พระราชโอรสของพระองค์ซึ่งเนื่องจากในยุคนั้นเมืองละแวกเป็นราชธานีของกัมพูชานะครับเขมรนั้นมักจะฉวยโอกาสในช่วงที่กรุงศรีอยุธยากำลังทำศึกหรือเพิ่งทำศึกไปได้ไม่นานก็มักจะเข้ามารุกรานดังเช่นในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมราชาที่3กองทัพกัมพูชาเข้ามาตีอยุธยาถึง2ครั้งและในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมราชาที่4กองทัพกัมพูชาก็เข้าปล้นชายแดนของไทยด้วยนะครับดังนั้นเมื่อสมเด็จพระนเรศวรขึ้นครองราชย์พระองค์จึงตั้งพระหฤทัยว่าจะไปตีเมืองละแวกให้จงได้และในปีพุทธศักราช 2136 พระองค์ก็ทรงยกทัพบกทัพเรือไปไล่ตีหัวเมืองรายทางของกัมพูชา ไปจนถึงเมืองหลวงก็คือเมืองละแวกนะครับและในการรบครั้งนี้สมเด็จพระนเรศวรทรงเป็นแม่ทัพของทัพหลวงส่วนพระราชมนูก็เป็นแม่ทัพของทัพหน้าครับพระราชมนูนั้นในครั้งนี้เป็นผู้นำทัพเข้าตีเมืองพระตะบองและเมืองโพธิสัตว์และเป็นผู้จัดตั้งปืนใหญ่ในการโจมตีเมืองละแวกและหลังจากเสร็จศึกในครั้งนี้สมเด็จพระนเรศวรก็โปรดเกล้าให้เลื่อนบรรดาศักดิ์ของพระราชมนูจากพระขึ้นเป็นเจ้าพระยาโดยไม่ต้องเป็นพระยาอีกด้วยนะครับโดยพระราชมนูได้ดำรงตำแหน่งสูงสุดทางการทหารเป็นอัครมหาเสนาบดีในสมัยนั้นมีราชทินนามว่าเจ้าพระยามหาเสนาบดีศรีสมุหพระกลาโหมและนั่นก็คือเรื่องราวการศึกการรบของพระราชมนูนะครับเป็นวีรกรรมที่บันทึกไว้ในพงศาวดารพงศาวดารไทยนั้นอาจจะไม่ได้มีการเขียนอย่างละเอียดหรือว่าเล่าเรื่องราวไว้อย่างมากมายแต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าพระราชมนูนั้นก่อนที่ท่านจะได้เป็นแม่ทัพนายกองท่านก็ต้องเคยมีวีรกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับต้องมีความดีความชอบมีคุณงามความดีอื่นๆอีกมากมายก่อนที่จะได้รับบรรดาศักดิ์แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นแม่ทัพซึ่งวีรกรรมเหล่านั้นอาจจะไม่ได้เคยบันทึกไว้แต่นี่คือวีรกรรมที่ชัดเจนที่ท่านได้บันทึกไว้และเป็นเรื่องราวที่สำคัญที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับจากหนังสือวีรชนพื้นถิ่นไทยจริงๆแล้วอนุสาวรีย์ของพระราชมนูนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งที่นะครับนั่นก็คืออยู่ที่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านผู้ชมมีโอกาสผ่านไปก็สามารถไปกราบไหว้หรือไปเยี่ยมชมได้นะครับส่วนสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นตลอดพระชนชีพของพระองค์พระองค์ก็ทรงอุทิศให้กับการทำสงครามปกป้องประเทศชาติมีพระมหากรุณาธิคุณกับพวกเราอย่างมากมายนะครับจนถึงวันสิ้นพระชนม์ตามประวัติศาสตร์พระองค์ก็สิ้นพระชนม์ในสนามรบนะครับเมื่อพระชันษามายุได้50 ปีในทุกวันนี้นะครับจึงมีอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านอยู่ทั่วประเทศเลยทีเดียวที่โดดเด่นและสวยงามนะครับนั่นก็คือที่พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ตำบลดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับและก็ยังมีที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชตำบลดอนเจดีย์อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีมีหลากหลายที่ครับที่เราจะสามารถรำลึกถึงคุณงามความดีของพระองค์ท่านส่วนเรื่องราวของพระราชมนูนะครับหลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเสด็จสวรรคตนะครับพระราชมนูก็ได้ลาออกจากราชการแล้วก็ออกบวชเป็นพระภิกษุณวัดช้างให้วัดช้างให้นี้นะครับปัจจุบันนี้อยู่ในตำบลบ้านอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ ผมขอเล่าเรื่องราวประวัติของวัดช้างหรือวัดช้างให้ที่อยู่ที่จังหวัดอ่างทองให้ท่านผู้ชมหรือว่า FC ฟังแบบคร่าวๆนะครับ วัดนี้มีชื่อคล้ายคลึงกับวัดช้างให้ที่อยู่จังหวัดปัตตานีนะครับ แต่วัดช้างให้นี้อยู่ที่จังหวัดอ่างทอง ประวัติโดยย่อมีดังนี้ครับ วัดแห่งนี้เป็นวัดที่พระราชมนูนะครับ ทหารเอกของสมเด็จพระนเรศวรมาบวชเป็นพระภิกษุอยู่ที่นี่ ชื่อเดิมนั้นชื่อวัดช้างหรือวัดช้างให้นั้น เพราะว่าสถานที่ที่ตั้งวัดนี้นะครับในอดีตมีฝูงช้างป่า มักจะมาอาศัยพักและก็ลงเล่นน้ำอยู่ที่นี่ ว่ากันว่าในสมัยเมื่อหลายร้อยปีก่อน พระภิกษุฝ่ายอรัญญวาสีแวะมาพักผ่อนเป็นประจำ ชาวบ้านจึงช่วยกันสร้างสถานที่พักให้ถวายพระนะครับ โดยเมื่อชาวบ้านมาสร้างที่พักถวายพระ ก็ดูเหมือนว่าช้างก็มีเจตนาจะยกสถานที่นี้ให้กับพระจึงหลีกทางไปอยู่ที่อื่นกัน ชาวบ้านในบริเวณนี้จึงเรียกกันว่าวัดช้างให้ ซึ่งก็น่าจะหมายความว่าช้างยกให้นะครับ ไม่ใช่ช้างร้องไห้ ซึ่งหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นช้างร้องไห้ แต่แท้จริงแล้วเมื่อฟังความหมายตามตำนานอย่างนี้แล้ว น่าจะเป็นเรื่องราวของช้างยกให้มากกว่า ซึ่งว่ากันว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช 1845 และต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา ปีพุทธศักราช 2128 มีการรบกันที่ทุ่งบางแก้ว พระราชมนูแม่กองระวังหน้า ก็ได้ใช้วัดช้างแห่งนี้แหละครับ เป็นที่ตั้งทหาร 10,000 นาย แล้วก็ได้ส่งกองทหารออกลาดตระเวน เพื่อตรวจดูกองกำลังของกองทัพพระเจ้าเชียงใหม่ ตามประวัติที่ผมได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ การรบในครั้งนี้เป็นการรบแบบกองโจร และเมื่อฝ่ายทัพกรุงศรีอยุธยาเป็นฝ่ายไล่ทัพพม่าให้แตกหนีพ่ายไป ในครั้งนั้นนะครับ สมเด็จพระนเรศวรจึงพระราชทานพระราชทรัพย์ อันมีทองคำและของมีค่าต่างๆ แล้วก็ได้นำมาใช้ในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดช้าง โดยพระราชมนู ซึ่งมีนามเดิมว่าเพชร จึงมอบให้บิดาของท่าน นั่นก็คือครูดาบพลอย โดยครูดาบพลอยนะครับ ก็ใช้เรือไปขนทองคำและวัสดุมาก่อสร้างวัด ซึ่งก็นำทองคำของมีค่าจากกรุงศรีอยุธยา และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในการสร้าง รวมทั้งนำช่าง10หมู่มาช่วยบูรณะวัดแห่งนี้ จนเป็นรูปเป็นร่างสวยงามขึ้นมาครับ วัดแห่งนี้ก็ถูกบูรณะขึ้นมาในยุคนั้นนั่นเองนะครับ หลังจากเปลี่ยนแผ่นดิน พระราชมนูลาออกจากราชการในตำแหน่งสมุหกลาโหม ท่านก็มาบวชที่วัดแห่งนี้ที่ท่านเคยนำกองทัพมาตั้งที่นี่ แล้วก็ชนะข้าศึกได้ แล้วท่านก็จำพรรษาอยู่ที่นี่จนสิ้นอายุขัยนะครับ ลูกศิษย์แล้วก็ชาวบ้านต่างๆที่ศรัทธา
จึงได้สร้างเจดีย์ทรงระฆังคว่ำแบบสมัยอยุธยาตอนปลายเพื่อบรรจุอัฐิของพระราชมนูหรือหลวงพ่อเพชรเอาไว้ในวัดนะครับซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมมีโอกาสได้ไปที่วัดช้างหรือวัดช้างให้ท่านผู้ชมก็สามารถไปกราบอัฐิของพระราชมนูหรือหลวงพ่อเพชรได้นะครับซึ่งหลวงพ่อเพชรหรือพระราชมนูนี้ก็เป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดช้างหรือวัดช้างให้นั่นเองครับและนั่นก็คือเรื่องราวของวีรกรรมของพระราชมนูนะครับทหารเอกของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งเป็นวีรชนของคนไทยที่ท่านผู้ชมอาจไม่เคยได้ยินชื่อของท่านนะครับและเราก็จะนำเรื่องราวของวีรชนพื้นถิ่นไทยแบบนี้มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในโอกาสต่อไปก็ต้องขอบคุณนะครับคุณโสมชยา ธนังกุลผู้เขียนหนังสือเล่มนี้แล้วก็ค้นคว้าเรื่องราวของวีรชนพื้นถิ่นไทยมาให้เราได้รับรู้แล้วก็ได้บันทึกเอาไว้ให้ลูกหลานได้มีความภาคภูมิใจในแผ่นดินในวีรกรรมศิลปะวัฒนธรรมของชนชาติเราต่อไปต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับและถ้าหากท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์ในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ